The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's endless cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
คุณปู่ เกิดที่จีนแผ่นดินใหญ่ แต่ได้ลงเรือจากเมืองจีนมาตั้งแต่อายุ15 ปี ไม่ได้นำแม้แต่เสื่อสักผืน หมอนสักใบ ติดตัวมาด้วย เมื่อมาถึงเมืองไทย จึงต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่ชุมชนชาวจีนแห่งหนึ่งทางภาคใต้ของ ผืนแผ่นดินไทย โดยการทำงานเป็นจับกังรับจ้าง โดยความที่ท่านอดทน ขยันขันแข็ง จึงสามารถเก็บหอมรอมริบ สามารถซื้อตึกเปิดเป็นร้านขายน้ำชา และกิจการท่านก็เจริญขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถกว้านซื้อที่ดิน และตึกแถวที่ใหญ่ที่สุดในชุมชนได้ บ้านของท่านเป็นบ้านหลังเดียว ที่มีบ่อน้ำขนาดใหญ่อยู่กลางบ้าน ท่านยังกลายเป็นศูนย์กลางของชุมชนไปโดยปริยาย มีฐานะดีที่สุด แล้วก็มีพรรคพวกบริวารมาก แต่ความเป็นผู้นำรักพวกพ้องและความยุติธรรม จึงได้รับการยกย่องให้เป็นหัวหน้าของชุมชนชาวจีน ประจำท้องถิ่นตั้งแต่นั้นมา แต่น่าเสียดายเมื่อคุณปู่ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็มีทุกอย่างในชีวิตพร้อมบริบูรณ์แล้ว ท่านก็ไม่มีโอกาสได้ชื่นชม และมีความสุขกับสิ่งที่ท่านต่อสู้หามาตลอดชีวิต ท่านละโลกกระทันหันด้วยโรคหัวใจวาย ในวัยเพียง 54 ปี คุณพ่อน่ะเป็นลูกชายคนโตของตระกูล ตามธรรมเนียมจีน ลูกชายคนโตของตระกูล จะเป็นผู้ที่มีความสำคัญ ท่านจึงเป็นที่รักของคุณปู่ คุณย่าและญาติญาติ ต่อมาท่านได้แต่งงานกับคุณแม่ของลูก ซึ่งเป็นคนขยันขันแข็ง และมีความงามระดับแนวหน้าของจังหวัด ทำให้เป็นที่ชื่นชอบของชายหนุ่มมากมาย แต่คุณแม่ก็ตัดสินใจเลือกแต่งงานกับคุณพ่อ เพราะเห็นว่าคุณพ่อเป็นผู้ใหญ่กว่า และสามารถให้ความอบอุ่นและมั่นคงได้ ท่านมีลูกด้วยกัน3 คน เป็นชายล้วน ลูกนั้นเป็นลูกชายคนโต จึงได้รับการสนับสนุนเรื่องการศึกษาตั้งแต่เด็ก ลูกนั้นมีนิสัยรักการอ่านหนังสือนำมาตลอด ทำให้ลูกมีผลการเรียนดีเยี่ยมตลอดมา ได้เป็นตัวแทนของโรงเรียน ในการแข่งขันตอบปัญหาต่างๆ รวมถึงได้รับการคัดเลือกเป็นนักเรียนดีเด่น ของโรงเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาล เรื่อยมาจนจบมหาวิทยาลัย รางวัลและประกาศนียบัตร ที่ลูกได้รับนั้นมีมาก ตอนม.ปลาย ลูกน่ะสามารถสอบชิงทุนพสวท.คือทุนรัฐบาลในโครงการ พัฒนาและส่งเสริมผู้ที่มีความรู้ความสามารถพิเศษ ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จึงเข้ามหาวิทยาลัยโดยไม่ต้องเอนทรานซ์ ชีวิตในมหาวิทยาลัย ลูกจะทำกิจกรรมต่างๆเช่นชมรมพุทธ ชมรมอาสาพัฒนาท้องถิ่น ชมรมไบโอคลับ สโมสรคณะเป็นต้น เป็นนักกีฬาของคณะ เมื่อลูก เริ่มได้มาวัดพระธรรมกาย จึงได้รับคำตอบว่า คนเราเน่ะเกิดมาทำไม ชีวิตคืออะไร ได้รู้แนวทางการดำเนินชีวิต ให้มีความสุข และประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ลูกก็ได้มาอบรมธรรมทายาท หลังจากนั้นทุกอาทิตย์ต้นเดือน ลูกก็เดินทางมาบูชาข้าวพระที่วัดใหญ่ โดยไม่เคยขาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว แม้ว่าต้องนั่งรถเป็นระยะทางไปกลับกว่า30ชั่วโมง แม้ว่าลูกทำกิจกรรมอย่างมากมาย แล้วก็เดินทางไกลเพื่อมาวัดพระธรรมกายโดยไม่ขาด แต่ผลการเรียนของลูกไม่เคยตกเลย ลูกยังรักษาระดับเกรดเฉลี่ย C ทุกเทอม ในที่สุดก็จบปริญญาตรีด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง ได้เกรดเฉลี่ยเป็นอันดับหนึ่งของคณะ แล้วก็ได้รับรางวัลนักศึกษาดีเด่นจากสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย ซึ่งแต่ละปีมีผู้ได้รับรางวัลนี้เพียง4คนจากทั้งประเทศ คือ60ล้านคนได้4คน เมื่อจบปริญญาตรีลูกก็สมัครเรียนต่อปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเอดินเบิร์ก ประเทศสกอตแลนด์ เป็นมหาวิทยาลัยเก่าแก่อายุกว่า500ปี ซึ่งมีชื่อเสียงทางด้านวิทยาศาสตร์และการแพทย์ในระดับแนวหน้าของโลก เมื่อทางมหาวิทยาลัยเห็นผลการเรียนของลูก จากปริญญาตรี จึงตอบรับลูกให้เรียนต่อ ข้ามขั้น ไปเรียนระดับปริญญาเอกทันที โดยไม่ต้องเรียนปริญญาโท และลูกโชคดีมากที่ทางสกอตแลนด์ตอบรับลูกเข้าเรียนเร็ว เพราะถ้าตอบรับช้ากว่านั้นอีกไม่เท่าไหร่เนี่ยทางรัฐบาลไทยจะไม่อนุมัติให้นักเรียนทุนเดินทางไปต่างประเทศ เพราะตอนนั้นเป็นช่วงที่ไทยกำลังประสบวิกฤตเศรษฐกิจ ที่ต่างประเทศลูกก็ยังได้รับทุนนักศึกษาต่างชาติ ผู้มีงานวิจัยดีเด่น จากรัฐบาลสหราชอาณาจักร ซึ่งเขาบอกว่า ตั้งแต่ตั้งมหาวิทยาลัยมา มีนักเรียนไทยได้ทุนนี้ไม่กี่คน ลูกโชคดี ที่มีศาสตราจารย์ผู้มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ทางด้านพฤกษศาสตร์และอนุกรมวิธาน มาเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ถึง2ท่าน คณาจารย์บอกว่าวิทยานิพนธ์ที่ทำออกมามีคุณภาพดี จนสามารถนำมาแยกทำเป็นวิทยานิพนธ์ได้ถึง2ฉบับ และภาษาที่เขียนก็ยังสละสลวย โม้เปล่าวะเนี่ย จนแทบไม่น่าเชื่อ <laughs> ว่านักศึกษาต่างชาติจะเขียนได้ และข้อมูลจากวิทยานิพนธ์ของลูก ก็ได้รับการตีพิมพ์ลงในวารสารระดับโลกหลายฉบับ แม้ขณะนี้ก็ยังถูกอ้างอิงในวิจัยต่างๆอยู่ตลอด แม้จะอยู่ไกลถึงต่างประเทศ แต่สิ่งที่ลูกไม่เคยขาดเลยก็คือ อยู่ต่างประเทศนะ การมาร่วมพิธีบูชาข้าวพระ แม้จะต้องตื่นเป็นเวลา 2:00 หรือ 3:00 หลังจากเรียนจบ ลูกก็กลับมารับราชการ เป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นครศรีธรรมราช ตอนอายุ สันนิษฐานสิ เป็นอาจารย์ตอนอายุเท่าไหร่
25
27
25
25 ปีถูกต้องจ้ะ จนทำให้ช่วงแรกๆนักศึกษาเกือบทุกคนเข้าใจผิด คิดว่าลูกเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนของเขา เพราะไม่นึกว่าหน้าเด็กๆอย่างนี้ จะเป็นอาจารย์ของเขาเอง ปัจจุบันลูกอายุ30 ปี ลูกยังมีผลงานการวิจัย ตีพิมพ์ในวารสารระดับประเทศและระดับโลกเสมอๆและยังได้รับความไว้วางใจจากมหาวิทยาลัย ไม่เฉพาะงานสอนในสาขาวิชาตั้งแต่ปริญญาตรีโทจนถึงเอก แต่ลูกยังได้ตำแหน่งหน้าที่พิเศษอื่นๆอีก เช่น เป็นประธานหรือกรรมการโครงการต่างๆ เช่นโอลิมปิกวิชาการ คือโครงการคัดเลือกนักศึกษา เพื่อไปแข่งขันทางวิชาการในระดับโลก โครงการอบรมครูวิทยาศาสตร์ทั่วประเทศ แต่ที่ภูมิใจมากที่สุดก็คือ การเป็นอาจารย์
พุทธศาสตร์
ที่ปรึกษาชมรมพุทธกับมหาวิทยาลัยถูกต้องจ้ะ ปีที่ผ่านมาลูกเป็น1 ใน 7ที่ได้รับรางวัลอาจารย์ผู้มีผลการปฏิบัติงานดีเยี่ยม ผู้ที่จะได้ส่วนใหญ่นะเป็นอาจารย์อาวุโส มีประสบการณ์และผลงานมากมาย แต่ลูกมีโอกาสได้รับเกียรติได้รางวัลนี้ ถึงแม้ลูกจะจบด็อกเตอร์ และได้พบกับศาสตราจารย์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก แต่ลูกก็รู้สึกว่า ดูความในใจของด็อกเตอร์ระดับโลกนะ ความรู้วิชาการเหล่านั้นมิอาจเทียบคุณค่าได้ แม้เพียงเสี้ยวธุลี ของความรู้ความจริงของชีวิต ที่ได้รับจากคุณครูไม่ใหญ่ในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ด้วยเหตุนี้แม้ใครๆอาจจะเรียกลูกว่าอาจารย์หรือด็อกเตอร์ และไม่ว่าตำแหน่งทางวิชาการของลูกจะสูงส่งขึ้นถึงระดับใด ก็จะไม่มีตำแหน่งใดที่ลูกภูมิใจเท่ากับตำแหน่ง
ลูกอนุบาลในฝันวิทยา
ถูกต้องจ้ะ เป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาและลูกพระธรรมจ้า คำถามทำไมคุณปู่ลำบากในช่วงต้นของชีวิต แต่พอสร้างตัวสำเร็จก็ไม่ได้อยู่ชื่นชมผลจากความเหนื่อยยากของตนเลย คุณปู่ตายแล้วเป็นไหนได้รับบุญที่อุทิศหรือไม่ ฝากข้อความอะไรถึงพวกเราบ้างไหม ปัจจุบันคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งมดลูกมีเนื้องอกที่ปอด เกิดจากกรรมอะไร ควรแก้ไขทำบุญอย่างไร ให้ผลวิบากในภพชาติต่อๆไปครับ บุญใดทำให้ลูกประสบความสำเร็จด้านการเรียนตั้งแต่อนุบาล จนถึงด็อกเตอร์ และสามารถทำกิจกรรมมาวัด ได้โดยที่เรียนได้ดี บุญใดทำให้ลูกได้รับทุนต่างๆทั้งในและต่างประเทศ มีผู้ช่วยเหลือสนับสนุนจากคณาจารย์ต่างๆจนประสบความสำเร็จในด้านการทำงาน ตั้งแต่อายุไม่มาก ลูกควรจะทำอย่างไรเพื่อจะมีคุณสมบัติเช่นนี้ในชาติต่อๆไปครับ น้องชายทั้งสองคนของลูกเข้าวัดมาสร้างบารมีทั้งคู่ น้องคนเล็กรับบุญอยู่ที่ศูนย์สาขาต่างประเทศ ส่วนน้องคนกลางรับบุญเป็นอุปถากพระอาจารย์อยู่ที่วัด เขาทำบุญอะไรมา จึงต้องมาทำหน้าที่นี้ และการอุปถากพระจะได้อานิสงส์อย่างไร ถ้าทางบ้านยังไม่เข้าใจจะอธิบายอย่างไรครับ ทั้งที่เรา พี่น้องสามคน มีความรักและเข้าใจในการสร้างบารมีมาก แต่ทำไมคุณพ่อคุณแม่จึงยังไม่เข้าใจ เราทำกรรมร่วมกันมาอย่างไร และเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร ก็เข้าใจไปตามกำลังบุญ มีกำลังบุญร่วมกันมากก็เข้าใจมาก เพราะกรรมใดหรือไม่ ที่เราสามคน เป็นพี่น้องกันแท้ๆแต่ไม่ค่อยได้พูดกัน ทั้งๆที่ไม่ได้โกรธกันเลย น้องลูกทั้งสองคน เข้าวัดไปช่วยงานของหลวงพ่อหมดแล้ว เหลือแต่ตัวลูก เราลองมาสันนิษฐานที่ตัวลูกจะพูดว่าอย่างไร
จะมีโอกาสมาอยู่
ใจจริงลูกเนี่ยอยากจะเข้าวัด
ครับ
บัต แต่เป็นห่วงพ่อกับแม่ เพราะลูกเป็นหลานชายคนโตของตระกูล ลูกควรจะแต่งงาน <laughs> ตามที่คุณพ่อคุณแม่ท่านต้องการหรือไม่ และลูกจะมีบุญพอได้เข้าวัดและบวชอุทิศชีวิตตามที่ลูกต้องการได้ไหมครับ หากเราสามคนเข้าวัดควรจะเลี้ยงดูและปฏิบัติต่อคุณพ่อคุณแม่อย่างไรครับ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะ ตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา คุณปู่ ลำบากในช่วงต้นของชีวิตเพราะ ในอดีตชาตินะ ไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด จึงมักจะทำบุญแค่สงเคราะห์ญาติ ในปัจจุบัน ชาตินั้น สงเคราะห์ญาติในชาตินั้น ทำแค่นั้นเองนะ โดยคิดว่า สงเคราะห์ญาติแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ไม่ต้องทำบุญอะไรที่หวังผลในภพชาติเบื้องหน้า แค่สงเคราะห์ญาติใครมาหมู่ญาติเข้ามาขอความช่วยเหลือเกื้อกูลก็ช่วยเหลือกันไป แต่นั้นเกิดมาเมื่อไหร่ก็จะลำบาก เราก็จะต้องทำงานหนัก กว่าบุญที่สงเคราะห์ญาติในอดีตจะมาส่งผล ให้มีฐานะดีในระดับชุมชนก็อายุมากแล้ว เพราะบุญมันไม่มากพอ เท่ากับทำอยู่กันในเนื้อนาบุญ อีกทั้งมีกรรมปาณาติบาตในตอนที่เกิดในสังคมเกษตรกรรม ได้เลี้ยงสัตว์ ฆ่าสัตว์กินบ้างขายเขาไปฆ่าบ้าง จึงทำให้อายุท่านไม่ยืนมาก ตายใหม่ๆก็ไม่ทันตั้งตัว ก็วนเวียนอยู่ที่บ้านระยะหนึ่ง ตอนนี้ก็ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วในครอบครัวฐานะปานกลาง คือไม่ดีมาก แต่ก็ไม่แย่มาก จึงไม่มีใจความอะไรฝากมาถึงจ้า คุณแม่เป็นมะเร็งมดลูกและเนื้องอกที่ปอด ก็เป็นเศษกรรมเจ้าชู้ที่ค่อนข้างจางแล้ว และกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหาร ใช้แรงงานสัตว์มากเกินไป ในสังคมเกษตรกรรมชาติอดีต ประกอบกับกิจการที่ จะต้องทำมาค้าขายอาหาร ต้องอยู่กับไอร้อนๆควันต่างๆในปัจจุบัน แต่วิบากกรรมจางลงไปแล้วจึงเป็นไม่หนักมาก ก็ต้องให้ท่านทำทานรักษาศีล เจริญภาวนาให้สม่ำเสมอ มันออกกำลังกาย ทำใจผ่องใสปฏิบัติธรรมจนบรรลุพระธรรมกาย ก็จะพ้นวิบากได้จ้ะ โลกประสบความสำเร็จ ในเรื่องเรียน ตั้งแต่อนุบาลจนกระทั่งเป็นด็อกเตอร์เพราะ ในอดีต ลูกได้เป็นคนรักการศึกษาหาความรู้ ชอบก็หาบัณฑิต ผู้มีความรู้ และสั่งสมบุญเรื่องปัญญาบารมี การศึกษามามาก จึงทำให้เป็นคนฉลาดมีปัญญา สามารถแบ่งเวลาทำกิจกรรมและมาวัดได้ โดยที่การศึกษาก็อยู่ในระดับดีเยี่ยมมาตลอดจ้า ลูกเราเป็นคนมีบุญด้านการศึกษามา คือ สนับสนุนในทุนการศึกษาแก่ลูกหลานและบริวารให้ได้เล่าเรียนมาในอดีต ดังนั้นปัจจุบันนี้จึงทำให้ได้รับการสนับสนุนในด้านการศึกษา อีกทั้งเคยเป็นครูที่สนับสนุนการศึกษาแก่ศิษย์ และก็เป็นราชบัณฑิต ที่ไม่หวงวิชา ชอบถ่ายทอดความรู้อย่างเต็มที่แก่ศิษย์ทุกคน คือให้วิทยาทาน เพราะฉะนั้นตัวก็เลยรวยเรื่องความรู้ไง และสนับสนุนให้คนได้ศึกษาและเรียนก็เลย ได้รับการสนับสนุนการศึกษา จึงทำให้มีปัญญาและได้รับการสนับสนุนในการศึกษาและการทำงานตั้งแต่อายุยังไม่มาก ดังนั้นชาตินี้ก็ให้ทำแบบเดิมนี่แหละ ทำอีกเช่นกัน คือถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์โดยไม่หวงวิชา และสนับสนุนส่งเสริมการศึกษาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้ะ น้องสองคนของลูก ได้เข้าวัดมาสร้างบารมี รวมทั้งตัวลูก ได้เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมา ในพุทธันดรที่ผ่านมา คือทั้งสามคนได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมาในพุทธันดรที่ผ่านมา ตอนนั้นพระราชาได้ออกบวชแล้ว ตัวลูกเป็นราชบัณฑิต คือบัณฑิตของพระราชา ก็ได้ออกบวช ตามในภายหลังจนตลอดชีวิต ผลการปฏิบัติธรรมในชาตินั้นก็ได้เข้าถึงองค์พระ ประคองตนกระทั่งกับดุสิตบุรีวงบนวิเศษได้ ในพุทธันดรที่ผ่านมาลูกและน้องสองคนในชาตินี้ ไม่ได้เป็นพี่น้องกันหรอกนะ แต่ชาตินั้นเป็นสหธรรมิก คือบวชอยู่ด้วยกัน กับพระราชาองค์ที่ออกบวช แต่ว่ามาคนละทาง โดยน้องคนกลางมาจากอีกแคว้นหนึ่ง ที่อยู่ใกล้ๆกับแคว้นของพระราชาองค์ที่ออกบวช แต่เป็นแคว้นเล็กๆไม่ได้เป็นทหารพระราชา แต่ก็มีศรัทธามาบวชอยู่ด้วยกัน <laughs> โดยมากับพระอาจารย์ที่ น้องได้เป็นอุปถากท่านในปัจจุบันนั่นแหละ ซึ่งพระอาจารย์ในชาตินั้นท่านเบื่อหน่ายการแข่งแย่งชิงดีกันในแคว้นท่านนั่นแหละ ก็เลยมาบวชอยู่กับพระราชาองค์ที่ออกบวช นี่ท่านไม่บอกอะ ส่วนน้องคนเล็กก็เป็นกุลบุตร ในแคว้นพระราชาองค์ที่ออกบวชแล้วก็มาบวชอยู่ด้วยกัน มาคนละทาง มีราชบัณฑิต มีจากต่างแคว้น และมาจากกุลบุตร ได้มีความคุ้นกันมากในช่วงแรกๆตอนเป็น นวกะ เป็นพระนวะ กระทั่งอายุพรรษามากแล้วก็แยกย้ายกันไปทำงานเผยแผ่ธรรมะ แต่ปัจจุบันลูกและน้องสองคนต่างก็แยกย้ายกันไปเรียนหนังสือกันคนละสถาบัน ไม่ค่อยจะได้มีเวลาพบปะกันเพราะต่างก็มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบงานของตน จึงไม่ค่อยจะได้พูดคุยกันแม้ไม่ได้โกรธกันไม่ได้มีกรรมเวรอะไรกันหรอกจ้ะ ต่างคนต่างเรียนต่างคนต่างทำงานแยกย้ายกันไป คุณพ่อ และคุณแม่ของลูก ยังไม่เข้าใจการสร้างบารมีเพราะท่านยังห่วงเรื่องการทำมาหากินของท่าน ท่านทั้งสองก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาบ้าง บางชาติก็เจอ บางชาติก็ไม่เจอ ดังนั้นก็ต้องให้เวลาในการอธิบายกับท่านหน่อย เพื่อให้ท่านเข้าใจ เพราะตอนนี้ท่านห่วงลูกแบบชาวโลกเลยจ้ะ แบบพ่อแม่ชาวโลก แต่ตอนนี้ก็เข้าใจขึ้นมาบ้างแล้ว ก็ต้องค่อยๆพาท่านมาปฏิบัติธรรมบ่อยๆเป็นระยะระยะ ท่านก็จะค่อยๆเข้าใจดีขึ้นจ้ะ ชาติที่ผ่านมาลูกก็เคยบวชตลอดชีวิตกับพระราชาองค์ที่ออกบวชมาแล้ว แล้วก็มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีด้วย การแต่งงานก็จะทำให้เปลี่ยนผังเดิมจากวงในไปเป็นกองเสบียง แต่จะมีเครื่องกังวลตามมาอีกมากมาย ถ้าลูกแต่งงานผู้ใหญ่สบายใจและท่านก็จากไป แต่ลูกก็จะต้องรับห่วงมาแทน ลูกก็จบด็อกเตอร์มาแล้วเนี่ย ก็ใช้สติปัญญาพิจารณาเอา ว่าจะทำตามผังเดิมที่ดีเนี่ย เพื่อให้ผังเดิมที่ดีนั้นแน่นขึ้น หรือจะพังผังเดิมที่ดีแล้วมาเปลี่ยนผังใหม่ มาเป็นกองเสบียง ซึ่งอยู่ในเพศภาวะที่ต่ำกว่าก็ไปตัดสินใจเอาเองนะจ๊ะ ถ้าถามครูไม่ใหญ่ครูไม่ใหญ่อยากให้ทำผังเดิมที่ดีเนี่ยให้มันแน่นหนายิ่งขึ้นไปอีก อย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชานะจ๊ะ
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.